สวัสดีครับวันนี้นะครับครูนันจะพานักเรียนทุกคนนะครับมาเรียนรู้นะครับการใช้แอป Canva นะครับการออกแบบโลโก้อย่างง่ายนะครับ ซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือนะครับจะเป็นยังไงหรือหน้าตาของโปรแกรมจะเป็นยังไงนะครับเราจะไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราเปิด Google ขึ้นมาครับ หลังจากนั้นพิมพ์เข้าไป CANVA Canva นะครับกด Enter หนึ่งครั้งครับ มันจะเด้งฟีดหน้านี้ขึ้นมานะครับเรากดไปที่ลิงก์แรกเลย มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นก่อนเริ่มใช้งานโปรแกรม Canva นะครับเราจะต้องล็อกอินนะครับ Sign in ด้วยGmail ก็ได้หรือว่า Facebook ก็ได้ในที่นี้นะครับครูจะเข้าด้วย Facebook นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาของโปรแกรมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราจะพาไปดูรายละเอียดของ ส่วนต่างๆก่อนตัวนี้ก็จะมีการสร้างงานออกแบบได้ เราจะกำหนดขนาด แบบนี้ได้แล้วก็จะมีแบบให้เราค้นหาไม่ว่าจะเป็น เรซูเม่หรือว่าการทำอินโฟกราฟิกต่างๆก็จะมีแบบให้เราแก้ไขงานในวันนี้เราจะพามาเรียนรู้การออกแบบโลโก้ด้วยตนเองและสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็พิมพ์หาเลยโลโก้ เนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเลือกทั้งหมดเลยนะครับนักเรียน มันจะมีให้เรา ขึ้นมาให้เราเลือกทั้งหมดเลย มีหลายแบบหลายสไตล์นะครับ แล้วก็คิดไอเดียแล้วก็ ลองมาดีไซน์ดูนะครับเดี๋ยวท้ายคาบก็จะมีกิจกรรมนะครับให้นักเรียน นะครับได้เวิร์กช็อปเกี่ยวกับการออกแบบโลโก้ ที่มันโดดเด่นและเป็นตัวของตัวเองก็จะมีการวัดและก็ให้คะแนนนักเรียนด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ครูจะลองออกแบบนะครับออกแบบ ให้เราได้ดูเป็นตัวอย่างเนาะเป็นตัวอย่างสำหรับวันนี้ เป็นตัวอย่างสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวหาแบบก่อนสักครู่หนึ่ง หาแบบสักครู่หนึ่งนะครับ ครับผม เนี่ยตัวนี้คือแบบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าให้ดูนะครับ อันนี้คือแบบที่เขามีอยู่แล้วมันก็จะมีลายน้ำนะครับ มีลายน้ำมีนั่นนู่นนี่ เดี๋ยวตัวหนังสือตัวนี้สวยนะครับ เดี๋ยวเรากดทำการ delete ไป แล้วก็ไปเลือกไอคอนหรือว่าภาพถ่ายของเรานะครับที่เราอัปโหลดขึ้นนะครับ สมมติเราจะเอาภาพนี้นะครับ แล้วก็พวกไอคอนนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ เลือกได้ตามใจชอบของเราเลย แล้วก็สามารถเลือกปรับสีได้ด้วยนะครับ ปรับสีว่าเราอยากเอาสีไหน เดี๋ยวในที่นี้ครูจะเลือกเป็นสีเหลืองเนาะ สีเหลือง หลังจากนั้นนะครับ ในแถบตัวนี้ก็จะมีข้อความให้เราเลือกมากมายหลายแบบนะครับ มากมายหลายแบบเลย เดี๋ยวครูจะเลือกตัวนี้นะครับ ก็พิมพ์ชื่อเราลงไป ก็พิมพ์ชื่อเราลงไปนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีดำก็เปลี่ยนชื่อเราลงไปเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโลโก้ของเราที่เป็นในส่วนของอาจจะเอาหน้าเราเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็มีชื่อเราเพื่อให้เขาจดจำหรือว่าเป็นโลโก้ที่เป็นของตัวเองนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายข้างๆ อันนี้คือแม่แบบ คือถ้าสมมุติเราจะทำโลโก้หรือว่าเราจะทำอะไรเราคลิกเข้าไปแล้ว มันจะมีแบบให้เราเลือกมากมายนะครับ ต่อไปการอัปโหลด เราสามารถอัปโหลดรูปภาพนะครับ เนี่ยเลือกอุปกรณ์อัปโหลดรูปภาพที่เรามีได้ ว่าเราอยากจะเอารูปไหนสมมุติจะเอาโลโก้ของ Canva นะครับ เนี่ยเราอัปโหลดมาปึ้ง แล้วก็คลิกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็มาแล้วนะครับ แค่นี้มันก็มาแล้ว ต่อไปนะครับ ภาพถ่าย ตัวนี้ก็จะมีแบบ หรือว่าใส่พื้นหลัง หรือว่าเราไม่อยากเอารูปตัวเอง อยากจะค้นหาภาพถ่ายก็สามารถค้นหาได้นะครับ ต่อไปองค์ประกอบก็จะมีพวกไอคอนเนี่ยไอคอนคุณหมอไอคอนอะไรนะครับ เราสามารถค้นหาสมมุติเราอยากได้นักเรียน เราก็พิมพ์นักเรียนลงไป เนี่ยมันก็จะขึ้นนักเรียนมาให้เรา มันจะมีตัวฟรีนะครับ ตัวฟรี เนี่ยถ้ามันขึ้นโปรแสดงว่าเราต้องจ่ายเหรียญ ถ้าเรายังไม่ได้ใช้ในส่วนของธุรกิจเราอย่าเพิ่งไปซื้อก็ได้ เราก็มาเลือกตัวที่มันฟรีนะครับ เราก็สามารถ ทำได้เหมือนกัน มาเลือกในส่วนที่มันฟรี ต่อไปในส่วนของตัว T ก็คือ text ของข้อความ ก็จะมีข้อความให้เราเลือกมากมาย แล้วก็สามารถเลือก ลักษณะของข้อความก็สามารถเลือกได้ ฟอนต์ของข้อความ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของวิดีโอ ก็สามารถอัพวิดีโอได้เหมือนกัน วิดีโอก็มีให้เราเลือกมากมาย อัพพื้นหลัง อัพตัวนี้นะครับ ต่อไปเมื่อเราทำ โลโก้ตัวนี้เสร็จแล้ว เราจะทำการบันทึกมาที่มุมขวาบนนะครับ จะมีมุมดาวน์โหลด แล้วมันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะเลือกเป็นรูป JPEG ที่เป็นขนาดเล็ก หรือว่ารูป PNG หรือว่าดาวน์โหลดเป็น PDF วิดีโอ GIF นะครับ GIF Beta คลิปสั้น ไม่มีเสียงอย่างเงี้ย แต่ว่าในคลิปนี้เราจะเลือกเป็น PNG แล้วเราก็ยังสามารถเลือกพื้นหลังโปร่งใส ก็คือตอนนี้พื้นหลังมันเป็นสีดำ เวลาที่เราเอาลายน้ำของเราไปใส่ใน รูปภาพหรือว่าไปใส่ในข้อความอย่างเงี้ย มันก็จะมีพื้นหลังสีดำเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แต่ถ้าเราติ๊กพื้นหลังโปร่งใสปุ๊บ ในตัวนี้เหมือนมันจำกัดสำหรับ เว็บนี้อาจจะไม่ได้นะครับ เราก็ทำการกดดาวน์โหลดไป มันก็จะโหลดให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ เนี่ย มันมาให้เราแล้วนะครับ เราดาวน์โหลดมาเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ของเราที่เราออกแบบ ดีไซน์ไปเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราดีไซน์ไปเมื่อสักครู่ ดีไซน์ไปเมื่อสักครู่ นะครับ วันนี้นะครับในส่วนของท้ายคาบนะครับ อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่เริ่มคาบนะครับ บอกไปตั้งแต่เริ่มคาบ เราจะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับ เวิร์กช็อป ให้ทุกคนได้ทำแล้วก็จะมีคะแนนนะครับ เก็บคะแนน ก็คือกิจกรรมออกแบบโลโก้ด้วยโปรแกรม Canva ที่สอนมาตอนต้นนะครับ สอนมาตอนต้น จะให้เวลานักเรียนประมาณ 10 นาทีนะครับในการออกแบบ ซึ่ง เกณฑ์การให้คะแนนก็จะมีดังนี้นะครับ เกณฑ์การวัดประเมินก็จะมีระดับ 5 คือผลงานดี ครบถ้วน มีมูลค่าก็คือสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ แล้วก็บ่งบอกถึงตัวเราเอง ถ้าสมมุติทำเกี่ยวกับตัวเรา หรือบ่งบอกถึงผลิตภัณฑ์ ถ้าสมมุติเราอยากทำเกี่ยวกับโลโก้ทุเรียนอย่างเงี้ย โลโก้ทุเรียนของจังหวัด อุบลของดีเมืองอุบลอย่างเงี้ย มันจะบอก ผลงานสื่อผลงานได้นี่คือให้ 5 คะแนนเต็ม ต่อไประดับ 4 ก็คือผลงาน ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ อันนี้ก็จะให้ระดับ 4 คะแนน หลังจากนั้นก็จะมีระดับ 3 ก็คือผลงานอยู่ในระดับปานกลางไม่ถือว่าแย่ หรือว่าไม่ถือว่าดีที่สุดก็จะให้ 3 คะแนน ต่อไประดับที่ 2 ก็คือผลงานที่ไม่ได้แย่ แต่ว่าก็อยู่ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะครับ เราก็จะให้ 2 คะแนน ส่วนระดับ 1 ก็คือต้องปรับปรุงแก้ไข นะครับ ปรับปรุงแก้ไขงาน สำหรับ ในคาบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับได้เวิร์กช็อปนะครับ โดยจะตั้งเวลานะครับประมาณ 5 นาทีนะครับ ประมาณ 5 นาที ให้นักเรียนได้เวิร์กช็อปแล้วก็จะให้คะแนนนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้หมดเวลาในการออกแบบโลโก้แล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับทุกคน นะครับได้ส่งงานนะครับที่ LINE นะครับของคุณครูนะครับ เดี๋ยวจะอัพลงใน กลุ่มของห้องของเรานะครับ เดี๋ยวจะอัพลงในกลุ่ม ก็สามารถให้นักเรียนบอกชื่อ นามสกุลเลขที่นะครับ ชั้นม.ไหนนะครับ ก็ส่งงานใน LINE แล้วก็ครูก็จะมาบอกคะแนนในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ จบการเรียนการออกแบบโลโก้ด้วยโปรแกรม Canva นะครับ ในคาบนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ